ถ้าบอกว่าเป็นลูกครึ่งไทยเกาหลีก็มีคนเชื่อจริงๆ เมื่อได้เห็นใบหน้าขาวตี๋ของบลู พงศ์ทิวัตถ์ ตั้งวันเจริญ นักแสดงดาวรุ่งหน้าใสสไตล์โอปป้า ที่ล่าสุดไม่ว่าจะมีงานอะไรหรือไปออกงานอีเวนท์ที่ไหน ก็มีเหล่าบรรดาสาวๆ ตามไปให้กำลังใจเพียบ หล่อน่ารักแถมนิสัยดีจนใครๆก็อยากเป็นแฟนคลับและติดตามผลงานไปตลอดเอาเป็นว่าสาวๆคนไหนที่เพิ่งจะโดนหนุ่มบลู พงศ์ทิวัตถ์สุดฮอตคนนี้ตกเอา ก็ตามมาฟังประวัติของเขาในเกาะบันเทิงได้เลยค่ะ บลู พงศ์ทิวัตถ์ ตั้งวันเจริญ เกิดวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร เป็นนักแสดง นายแบบทางด้านการศึกษา บลูศึกษาที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ คณะศิลปศาสตร์ สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัล บลู พงศ์ทิวัตถ์ ตั้งวันเจริญ เกิดวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปัจจุบันเป็นนักแสดงและนายแบบชาวไทย ที่โด่งดังมาจากละครเรื่องกงกรรม โดยรับบทเป็นป๊อกลูกชายของเรนูที่แสดงโดยเบลล่ารานีด้านการศึกษา บลูจบระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาที่โรงเรียนดอนบอสโกวิทยา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจบสายศิลป์คำนวณที่โรงเรียนอัสสัมชัญบางรัก ตอนนี้บลูกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ คณะศิลปศาสตร์ สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลเส้นทางในวงการของบลูเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นม สี่ มีผลงานแรกจากการเป็นเน็ตไอดอลในคอลัมน์ออนไลน์บนเว็บไซต์เด็กดี ด้วยใบหน้าที่ขาวตี๋สไตล์เกาหลีทำให้เริ่มมีแฟนคลับติดตาม บลูเป็นที่รู้จักจากโลกโซเชียลมาตั้งแต่ยังเป็นนักเรียนแล้วทำให้เขาได้ชิมลางในวงการมาบ้างเล็กน้อย ทั้งมีผลงานการถ่ายแบบการถ่ายโฆษณา แต่บลูได้มาเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย หลังจากที่มีผลงานการแสดงอย่างเต็มตัว และทำให้เขากลายมาเป็นนักแสดงวัยรุ่นหน้าใส ที่เรียกว่ามีแฟนคลับมากมาย และมีผลงานชนิดที่เรียกว่าน่าจับตามองมากเลยทีเดียวค่ะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บลูได้ไปแคสติ้งการแสดง และได้เซ็นสัญญากับทางเวฟทีวี จนได้ร่วมแสดงละครในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยเขาได้เป็นนักแสดงรับเชิญในละครเรื่อง รหัสปริศนา ต่อมาบลูก็ได้ไปเป็นนักแสดงรับเชิญในละครเรื่องขมิ้นกับปูน และได้มีผลงานอย่างต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กับละครเรื่องดวงใจในไฟหนาวต่อมาในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง บลูก็ได้เป็นที่สนใจจากการรับบทเป็นป๊อก ลูกชายของเรนูตอนโต ที่แสดงนำโดยนางเอกชื่อดังอย่างเบลล่ารานีแคมเปญในละครเรื่องกงกรรม หลังจากนั้นบลูก็เริ่มมีผลงานละครและซีรีส์ออกมาให้ติดตามมากมาย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บลูได้รับโอกาสให้แสดงในละครยอดฮิตเรื่องจังหวะหัวใจนายสะอาด โดยรับบทเป็นน่านน้ำ หนุ่มหน้าใสหัวใจอบอุ่น ซึ่งนอกจากนี้หนุ่มบลูก็ยังมีผลงานที่น่าติดตามและมีคุณภาพอีกมากมายเลยล่ะค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบติดตามข่าวสารบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ